สวัสดีครับ พบกับบาสเพชรยนต์นะครับผม วันนี้เรามีรถยี่ห้อตลาดนะครับผมเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งขนาดใหญ่นะครับมาให้ชมกันนะกับ Toyota Innova นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8G นะครับผมเป็นดีเซลล้วนเลยนะครับตัวนี้ตัว G แล้วก็มีตัว V นะครับเป็นตัวท็อปแต่ของเรานี่เป็นตัว G นะครับผมเหมาะสำหรับลูกค้าที่ save เรื่องค่าใช้จ่ายในการ maintenance รถเลยนะครับผม ต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้ออกใหม่เนี่ยอยู่ที่1,200,000 กว่าบาทเลยนะครับผมแต่คันนี้ปี 2018 นะครับ เลขไมล์เพียงแค่แสนกลางๆเท่านั้นเองนะครับผมราคาอยู่ที่ 609,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเดิมนะครับผมออกรถ0บาทคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม ใครสนใจรถครอบครัวขนาดใหญ่นะ ผมแนะนำคันนี้เลยเพราะว่าให้ดูไซส์ก่อนเลยนี่ ใหญ่มากกึ่งจะเป็นรถตู้อยู่แล้วนะครับคันนี้เดี๋ยวผมขอปรับกล้องให้มันเป็นกล้องตัวเลนส์กว้างนะครับนี่ ด้านท้ายสวยงามครับผมมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่นะ ป้ายทะเบียน เลื่อนออกมาปุ๊บนี่สัญลักษณ์ 2.8G นะครับ ไฟท้ายขนาดใหญ่มองชัดไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็เสาอากาศ shark fin พร้อม roof rack หลังคามีครบหมดเลยนะครับผมอันนี้อีกนิดนึงก็คือเพิ่มในเรื่องของเซ็นเซอร์ท้าย2จุดมาให้ด้วยนะครับ อินโนวาคริสตัลนะครับตัวนี้ กระจกหลังนะครับผมโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบนะครับผม ตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนหลังมีครบหมดนะครับสเกิร์ตรอบคันคันนี้ติดมาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมฟิล์มติดให้ครบหมดแล้วนะครับนี่สเกิร์ตล่าง นะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างครับ เรามาดูล้อแม็กและยางกันนะครับผมนี่เลย นี่ยางเป็นยางของปี 22 เลยนะครับผมไม่เก่านะตัวนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับตัวนี้ เข้ากับซุ้มล้อได้กำลังดีเลย ไฟตัดหมอกนะครับผมย้ายมาอยู่ข้างล่างนะครับคู่กับไฟเลี้ยวนะ ตัวนี้สีขาว clean clean ใสๆเลยนะครับผมทำให้มิติในการมองรถดูค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับผม เป็น 7 ที่นั่งนะ สีขาวนี่ค่อนข้างหายากนะเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินสีดำนะครับผมในรุ่นตัวนี้นะครับ เรามาดูด้านในกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะรุ่นนี้ยังเป็นรุ่นใช้แบบกุญแจรีโมทอยู่นะครับยังไม่มี keyless นะครับประตูใหญ่มากเลย นี่ เปิดเข้ามานะครับผมอันดับแรกเลยเราดูหมุดดูรอยอาร์คดูอะไรก่อนนะครับเพราะว่าเป็นรถมือสองเราต้องดูเช็คให้ครบครับ เป็นผ้าพรีเมียมนะตัวนี้คล้ายๆกับมาหยีอยู่ แผง control ต่างๆอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม control กระจกสีบาน นะครับแล้วก็ปรับ กระจกข้างนะครับผม ระบบไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ถัดออกมาอีกนิดนึงก็คือนี่เลยครับเราจะเห็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับเป็นปรับมือนะครับผม ใหญ่มากครับอ๋อแต่ที่โดดเด่นมาเลยนะครับผมจากที่เข้ามาเลยก็เป็นคล้ายๆไฟ ambient light นะครับผมสีฟ้าสวยเลยนะครับผมอยู่ด้านในด้วยนะ นี่ครับคอนโซลใหญ่ๆเลยนะครับ มาพร้อมที่เก็บแก้วนะครับตัวนี้ตกแต่ง มาด้วยตัวมันคล้ายๆคริสตัลนะครับนิดนึง เราไปนั่งรถกันดีกว่าเนาะ เข้ามาที่จุดแรกเลยนะครับผมพวงมาลัยนะตัวนี้ แน่นอนครับมีความพื้นฐานมาเลยนะครับผมก็คือปรับ volume channel นะครับผมเป็น multi function นะครับตัวนี้ ตัวฟังก์ชันหน้าจอนะครับ สวยงามตัวนี้ เป็นจอมาจาก Toyota แท้ให้เลยนะครับผมยังมีอยู่ ตัวนี้แอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเปิดแอร์เฉพาะด้านหน้าแล้วก็เพิ่มด้านหลังได้นะครับเป็นประหยัดพลังงานเนาะไม่ต้องเปิดตลอดเวลานะครับผมถุงลมนิรภัยมีครบนะครับสัญลักษณ์มีทั้งคู่หน้าแล้วก็มีด้านข้างด้วย เก็บบนเก็บของครับเก็บล่างเก็บของ โอ้เยอะอยู่นะครับตัวนี้ที่เก็บแก้ว ด้านบนสวยมากเลยเหมือนจออะไรสักอย่างเลยนะครับผมที่เก็บแว่นตานะครับ เลือกเปิดได้ไฟ ตัวนี้เป็นม่านบังแดดนะครับโอ้สวยเลย ทั้งสองข้างนะครับ ผมจะรีวิวไปเรื่อยๆนะจะไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรมากนะครับผมเพราะว่าเผื่อบางคนเนี่ย ฟังไม่ชัดจะได้ฟัง ชัดๆนะครับผมอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยนะครับ เบาะลายค่อนข้างสวยนะแน่นปีกโอ้ปีกแน่นมากครับเบาะไม่มียุบไม่มี ย่นไม่มีขาดนะครับคันนี้ ต่อไปนะครับผมตัวนี้ก่อนจะไปนะครับตัวนี้ยังเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่นะครับไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะ นี่น็อตต่างๆนะครับหัวน็อตไม่มีรอยรูดรอยขันรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใครดูรถไม่เป็นเนี่ยสามารถมาให้ทางเราดูได้นะครับคันนี้ การันตีได้เลยนะครับถัดมาที่ด้านในนะครับผมเราเปิดประตูด้านมานะครับแถว2นะครับ กว้างเช่นเดิมนะครับเป็นเบาะนะครับผ้าเหมือนเดิมนะแต่ที่พิเศษขึ้นมาเลยก็คือนี่เลยครับ เขาจะมีตัวคล้ายๆกับ ตัว ผมดึงไม่ออก ตัวนี้ โห เป็นเหมือนเบาะเครื่องบินนะครับคล้ายๆตัวนี้ นี่ ที่แขวนผ้ามีครบหมดนะครับนี่แต่ชอบตรงนี้จังเลย มีไฟนะครับผมปรับไฟได้ด้วย นี่นะครับถ้าซอฟต์ลงเข้มขึ้นนะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะครับผม ต้องเป็นคำว่าเลเวลแอร์มากกว่านะตัวนี้ ก็คืออุณหภูมินะครับผมแล้วก็แอร์ด้านบนมีไฟ เขาทำไฟมาค่อนข้างสวยตั้งแต่ตัวกลางแล้วนะยันตัวเนี้ย สวยเลยเนี่ย รับระดับกันเป๊ะๆเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ เวลากดลงนะครับ ผมก็ กดตัวนี้แล้วก็ดันเข้าไปได้เลยนะครับผมรับน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลเลยนะ ทานข้าวทานอะไรได้บนนี้เลยนะครับ พูดตรงๆ อารมณ์เหมือนผมว่านะ เครื่องบิน ให้ feel เหมือนเครื่องบินคันนี้ ด้านหลังกว้างครับ เป็น 3 แถวนะครับ ต้องบอกก่อนเลยตัวนี้เป็นที่เปิดนะครับผมให้ดูก่อนนะนี่ มีไฟส่อง ทะเบียนนะครับ โอ้ อ๋อ เป็นเบาะพับเหมือน Fortuner เบาะแขวนนะครับ ตัวนี้ก็จะได้พื้นที่เต็มๆไปเลยนะครับ ในด้านของความสูงนะครับผม ตรงนี้ของชิ้นสูงครับ ยกได้นะครับตัวนี้ แล้วก็มีตัวเสริมเบาะตรงกลางมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับแถว 3 นะครับ กว้างใช้ได้เลยทีเดียวเชียวนะครับ มีที่เก็บแก้ว เก็บของกิน เก็บอะไร <laughs> กว้างอยู่นะ คันใหญ่เลยนะครับคันนี้ ที่สำคัญรถรุ่นนี้นะครับผมสามารถไปวิ่ง Bolt หรือ Grab ได้นะครับ ถ้าเป็น Bolt เนี่ยก็เป็นในโหมดของ XL กันเลยนะครับผม วิ่งได้ราคาเต็มๆกันเลย ถ้าเป็น Grab ก็อยู่ในโหมด SUV นะครับผม คุ้มนะ เพราะว่าออกรถไปแค่ 600,000 เท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ ผ่อนประมาณ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้ คืนทุนไวครับ ลูกค้านั่งน่าจะสบายครับ กว้าง คงจะไม่มีใครบอกว่า โอ๊ยอึดอัดจังเลยเนาะ นี่มีสปอยเลอร์เสริมความสวยมาให้เรียบร้อยพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ไล่ฝ้าหลัง ที่ปัดน้ำฝนหลังโตโยต้าใหญ่ๆนะครับ ศูนย์บริการมีเยอะครับ ตัวนี้ เรามาดูบนหลังคากันบ้างนะ หลังคานะครับ โอ้ยลายเส้นสวยนะครับ เสาอากาศเป็น shark fin เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครหารถยนต์ที่ เป็นรถตลาดและค่อนข้างกว้างนะครับผมเดินทางหลายคนครอบครัวใหญ่นะครับผมหรือขนของเยอะเนี่ยผมว่าคันนี้ตอบโจทย์นะ คันนี้ตอบโจทย์ รุ่นนี้เป็นรุ่นใช้กุญแจอยู่นะครับ เรามาดูฝากระโปรงหน้ากันดีกว่านะ นี่เป็นไฟหน้า multi-reflect นะครับ สวยงามนะ ตัวนี้ไม่แตกไม่ร้าวไม่ออกลายงานะครับ ครบหมด เครื่องยนต์ว้าว เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 นะครับผมก็คือ 2,800 ซีซีนะครับผมเป็นดีเซลนะให้พละกำลัง พอสำหรับไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ขนาดนี้นะครับเพราะอย่าลืมว่ารถยนต์ไซส์ใหญ่แล้วก็ต้องมีคนนั่งถ้านั่งเต็มคันเนี่ยต้องพลังงาน ได้นะครับไม่งั้นฉุดทำให้เปลืองกว่าเดิมนะครับ หมุดอาร์ต่างๆนะครับหัวน็อตต่างๆลองดูตรวจเช็คดูได้นะครับ มีครบหมดเลย ใครดูรถไม่ค่อยเป็นนะครับผมทางเรามีบริษัทเอกชนนะครับผมของรถโดนใจนะช่วยดูให้ได้นะครับแล้วออกไปรับรองได้ หลายร้อยจุดเลยนะตัวนี้ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้เดี๋ยวผมลองปรับกล้องให้ชัดๆอีกนิดนึง เครดิตดีฟรีดาวน์เลยผ่อนอยู่เดือนละ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมกับ Toyota Innova 2.8G Auto Diesel นะครับสีขาวนะปี 2018 นะครับผมราคาอยู่เพียงแค่ 609,000 บาทเท่านั้นก็เป็นเจ้าของรถครอบครัวขนาดใหญ่ 7 ที่นั่งได้เลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจจะทดลองขับนะครับมาติดต่อได้ที่เพชรยนต์นะครับผมบอกว่าติดต่อบาสเพชรยนต์ไว้นะครับผมให้เขา เรียกให้หน่อยอะไรอย่างนี้นะ แล้วเราไปทดลองขับกันครับผมว่าคันนี้สวยงามไม่ต้องห่วง ขับแล้วราคาไม่ตกแน่นอนเพราะว่าเป็นโตโยต้าด้วยนะครับมันลงมาเยอะแล้วจากล้านสองกว่าๆนะครับเหลืออยู่แค่ 609,000 บาทเกือบ 50% เลยนะครับผมและแถมเอาไปวิ่งหารายได้ได้อีกด้วยนะ ศูนย์บริการเยอะครับใช้ต่างจังหวัดก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ด้วยนะครับผมและอยู่ในพื้นที่ที่เราจัดส่งรถได้เนี่ยเรามีรถสไลด์ไปส่งให้ฟรีถึงบ้านอีกต่างหากนะครับผม ซื้อรถสามารถเช็คได้เลยนะครับผมตัวนี้ ถ้าชอบนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจ YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับผมกดติดตามไว้ผมจะมีรถเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าคันนี้สวยและมีคันเดียวด้วยใครเร็วใครได้นะครับผมสนใจติดต่อ 0879942777 นะครับที่บาสเพชรยนต์ครับ